พบแล้วครับท่านผู้ชมที่รักที่เคารพ เจ้าของฉายา ลูกทุ่งสวยลิเกสาว จิ้งหรีดขาววงเทวัญ เสียงปรบมือกับจิ้งหรีดขาววงเทวัญครับ
เป็นคืนกินลมกินทั่วทุกถิ่นไปมาเนื้อจดตายเรื่องการแสดงแห่งตาชักเรื่องเงินรางวัลแล้วมันก็มากมายทุ่งที่ลีลาคารมปากบทบูบทรักก็ไม่แพ้ใคร ลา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  เสื้อผ้าอาภรณ์สะท้อนแสงเครื่องแบบสร้อยพลอยแดงงามเฉิดฉายชอบวิ่งชอบเต้นและชอบดนตรีชอบอยู่บนเวทีมือถือไม้ฉาบชิงกองตีปีบรรเลงร้องรำทำเพลงกลางแสงไฟ ลาลาลา ลาลาลาเวลาแสดงก็จะรับมาลาลาจะลากัน วันกลา นาตาดนตรี ก็มีฉันครูที่ถูกใจคนดูที่อยู่ก็เป็นหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในหัวใจแฟนแฟน ลิเกเมืองไทยหลายใจเมื่อตำรวจรถไฟเรือเมล์ใครชอบใครรอต้องชี้ชัดพูดกันใครความทำเสียแค่ไม่จริงดังว่าถ้ามารู้จักและคุณจะหลงรัก ในลิเก ลาลาลา ลาลาลาเวลาแสดงกันเนื้อมาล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 า ลา นาตาดนตรี ก็มีฉันครู ที่ถูกใจคนดูที่อยู่ก็เป็นหนึ่งเดียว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 ในหัวใจ แฟนแฟน เชื่อ
หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวในหัวใจแฟนแฟนเขาได้ ลิเกตัวเลลายใจคนตำรวจรถไฟเรือเมล์ใครชอบใครรอต้องชี้ชัดพูดกันใส่ความทำเสียแค่ไม่จริงดังว่าถ้ามารู้จัก จะหลงรัก นางเอกลิเก ลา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 เวลาแสดงก็จะรับมานาจะว่าจะลบก็หันเลวังกา คือดาตับดนตรี อยู่ตรงนี้ฉันก็รู้ อยู่ใจคนรู้ที่อยู่ก็เป็นหนึ่งเดียวหนึ่งหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในหัวใจ แฟนแฟนขอบคุณเจ้าตัวเล็กของนาขอบคุณค่ะขอบคุณบ้านจิ้งหรีดนะคะเสียงปรบมือดังๆหน่อยแล้ว ใครมีเสียงบ้างจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณวันนี้อาจจะกล่าวถึงบ้างไม่ถึง เรารู้นะว่าพวกท่านมาไกล ใช่ไหม ตามมาถึงที่นี่เลย หลายสถานที่มากๆก่อนอื่นจิ้งหรีดขาววงค์เทวัญต้องกราบสวัสดีทุกๆท่านที่